หัวข้อธรรมะหลักที่ท่านแสดงในวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มุ่งเน้นการฝึกฝนตนเองเพื่อก้าวข้ามจากปุถุชนสู่พระอริยบุคคลและบรรลุพระนิพพาน ใจความสำคัญคือการพัฒนาสัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบ ซึ่งเป็นรากฐานอันบริสุทธิ์ของการปฏิบัติธรรม สาระสำคัญสำหรับการจัดทำวิดีโอ สิบ นาที สามารถสรุปได้ดังนี้ สรณะที่พึ่งอันประเสริฐ การยึดมั่นในพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์เป็นที่พึ่งสูงสุดทำให้พ้นจากความทุกข์ทั้งปวง พระสงฆ์ถูกยกย่องว่าเป็นเนื้อนาบุญของโลกและควรแก่การบูชา แก่นธรรมสู่การพ้นทุกข์ ผู้ปฏิบัติควรเข้าใจและเห็นแจ้งอริยสัจสี่ ทุกข์ เหตุเกิดทุกข์ ความดับทุกข์ และหนทางสู่ความดับทุกข์ ด้วยปัญญาและตระหนักในไตรลักษณ์ อนิจจัง ความไม่เที่ยง ทุกขัง ความเป็นทุกข์ อนัตตา ความไม่ใช่ตัวตน ของสังขารทั้งปวง เพื่อวางอุเบกขาและหลุดพ้น การปฏิบัติธรรมเข้มข้นในพรรษา เก้าสิบ วัน การจำพรรษามีจุดยืนที่มั่นคง แบ่งเป็น สาม เดือน เดือนแรกการเข้า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เน้นการปฏิบัติตามอริยวงศ์สี่ ได้แก่ ความสันโดษในจีวร บิณฑบาต เสนาสนะ และความเพียรในการละอกุศล เจริญกุศล เดือนที่สอง การอยู่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มุ่งเน้นการอยู่กับพระอริยบุคคล และการฝึกอบรมที่เข้มข้น ผ่านการเปรียบเปรยแบบบ่มกล้วย ตรัสรู้กาย เผาถ่าน บรรลุเวทนา อบหมออบไห สำเร็จจิต และต้มสุราเถื่อน หลุดพ้นธรรม การฝึกนี้มุ่งตัดกระแสอุปาทาน ทวนกระแสอาสวะ ข้ามกระแสโอคะ และพ้นกระแสโยคะ เดือนที่สาม การออก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นช่วงสำหรับการบรรลุธรรมขั้นสูงสุด โดยเฉพาะการเป็นพระอรหันต์ การยกระดับสู่พระอริยบุคคล พระโสดาบันเป็นบุคคลขั้นต้น ผู้เปิดโลกและไม่ตกต่ำไปอบายภูมิอีกต่อไป แบ่งเป็นสามระดับย่อยตามกำลังปัญญาและสมาธิ ได้แก่ เอกพีชี เหลืออีกหนึ่งชาติ โกลังโกละ เหลืออีก สองถึงสาม ชาติ และสัตตคตุปรมะ เหลืออีกไม่เกินเจ็ดชาติ การเป็นพระโสดาบันเริ่มต้นด้วยการละสังโยชน์สามประการ คือ สักกายทิฏฐิ ความเห็นว่าเป็นตัวตน วิจิกิจฉา ความสงสัยในพระรัตนตรัย และศีลพัตตปรามาส ความยึดมั่นในศีลพรตที่ผิด พระสกิทาคามี พระอนาคามี พระอรหันต์ เป็นลำดับขั้นที่สูงขึ้นไปของการตัดกิเลสและสังโยชน์ เพื่อบรรลุความหลุดพ้นอันสูงสุด การฝึกปฏิบัติเพื่อความหลุดพ้น การนั่งสมาธิขัดเพชรเป็นการฝึกที่ช่วยเอาชนะความเกียจคร้านและทำให้จิตตั้งมั่นตรง ละกิเลส เน้นการละความโลภ โกรธ หลง มานะ ความถือตัว และทิฏฐิ ความเห็นผิดอย่างเด็ดขาด การพัฒนาอภิญญาหก ความรู้ยิ่ง อันเป็นผลจากการปฏิบัติขั้นสูง ซึ่งรวมถึงการมีหูทิพย์ ตาทิพย์ การรู้จิตผู้อื่น การระลึกชาติ การรู้การตายและการเกิดของสัตว์อื่น และการทำอาสวะให้สิ้นไป การเข้าถึงธรรมะเหล่านี้ต้องอาศัยศรัทธาที่ถูกต้องและปัญญาเพื่อเห็นความจริงและตัดกระแสแห่งกิเลสอย่างต่อเนื่อง ไม่ใช่ความงมงาย เป้าหมายสูงสุดคือการเห็นแจ้งพระนิพพาน อันเป็นความสุขที่แท้จริงและปราศจากทุกข์